หากว่าใครดูคลิปนี้ได้จนจบ ขอให้พบแต่สิ่งดีพิสมัย ใครดวงตกโชคร้ายต้องหมดไป หากว่าใครกดไลค์ให้ดวงดี บุญสัมพันธ์ดลบันดาลให้มาพบ ขอน้อมนบเทพเทวาที่อาศัย กราบขอพรไหว้พระรัตนตรัย เพื่อส่งไปต่อกุศลและผลบุญ ขอยินดีกับผู้ที่ปรับฐานดวง บรรลุล่วงสรรสร้างทางสวรรค์ ขอให้มีลาภยศทุกสิ่งอัน การงานนั้นให้เจริญยิ่งขึ้นไป ผู้อยากปรับฐานดวงอธิษฐาน ขอบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย ให้สุขสันต์สมหวังดั่งตั้งใจ ปรารถนาสิ่งใดให้สมปอง หากดวงเปลี่ยนได้นำมาให้พบ บุญสัมพันธ์บรรจบตามตั้งไว้ เป็นเศรษฐีผู้มีบุญตลอดไป ขอทุกคนโปรดตั้งใจทำความดี